สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปี 2568 นี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ Judgment Magician Lover นะคะ 6ไม้เท้า 7 ดาบ Hierophant Temperance King of Pentacles 9 ไม้เท้านะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายอัศวินถ้วย น่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้นส่งท้ายปีสำหรับชาวราศีธนูนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ โอกาสนะหรือสิ่งดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ การรอคอยมันถึงจุดสิ้นสุด สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนา มันกำลังจะเป็นจริง มันกำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่สิ่งที่คุณได้รับนั้น มันก็มาจากความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจ ถ้าคุณใจสู้นะคะ มีความมุ่งมั่น คุณก็จะได้รับนะในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอน อย่างเช่น ถ้าเราอยากเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การทำงาน แล้วคุณขยันหมั่นเพียรทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ คุณก็จะประสบความสำเร็จ มีคนเล็งเห็นในความสามารถ แล้วก็อาจจะได้รับการผลักดันให้เติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ อยากสำเร็จอะไร อยากได้อะไรขอให้ลงมือทำ ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจแล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะสมความปรารถนาเหมือนที่คุณกำลังรอคอยอยู่นะคะ หรือหากใครที่กำลังรอคอยความชัดเจนอะไรบางอย่าง เพื่อประกอบการตัดสินใจ ก็เหมือนว่ามันจะเป็นความชัดเจนหรือจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ เหมือนคำตอบนั้นมันโดนใจคุณถูกใจคุณ แล้วก็ทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้น อะไรที่มันดูคลุมเครือไม่ชัดเจน มันก็จะค่อยๆชัดเจนเพิ่มมากขึ้น หรือคุณอาจจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้แจ้งเห็นจริงก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูจะมีความเก่งรอบด้านนะคะ คุณจะมีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญในหน้าที่การทำงานของคุณ ทำงานจนได้รับมอบหมายงานที่มันใหญ่ขึ้น ท้าทายขึ้นนะคะ อาจจะได้รับมอบหมายงานให้สอนนะให้สอนงานคนใหม่ๆก็ได้นะคะ เหมือนเราเป็นลูกพี่นะเป็นซีเนียร์แล้วนะคะ มีความเป็นมืออาชีพ ก็จะได้รับความไว้วางใจ หรือไม่อาจจะถูกผลักดันให้มีตำแหน่งงานที่สูงขึ้น ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาด เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว ถ้าคุณอยากเรียนอะไรใหม่ๆเพิ่มนะคะ สามารถเรียนได้หมดเลยนะ บางคนอยากจะไปเรียนภาษาเพิ่ม เรียนทางด้าน IT เทคโนโลยีการสื่อสารต่างๆ ซึ่งล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดี สามารถมาต่อยอดกับการทำงาน กับการทำธุรกิจให้ดีมากขึ้น มันจะเป็นการเพิ่มทางเลือกในการประกอบอาชีพนะคะ รวมถึงทำให้คุณมีเงินมีรายได้จากหลากหลายช่องทางเพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วก็มีเสน่ห์ในเรื่องของการใช้คำพูด การสื่อสาร การเจรจา จากที่เรา เสียเปรียบอยู่ เราสามารถที่จะใช้คำพูดนะคะที่จะพลิก จากแย่นะให้กลับกลายมาเป็นได้เปรียบได้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้คำพูดในการเอาตัวรอดจากวิกฤตปัญหาต่างๆ ที่ทำให้คุณผ่านพ้นไปได้ ซึ่งก็ขอให้พูดในสิ่งที่ดี พูดดีก็เป็นศรีแก่ตัว แต่ว่าถ้าเราพูดไม่จริง พูดโกหก มันก็จะลดทอนความน่าเชื่อถือของเราลงได้นะคะ ยิ่งช่วงนี้คำพูดของเรามีเสน่ห์ ก็จงพูดในสิ่งที่ถูกที่ควร จะยิ่งเป็นผลดีกับชาวราศีธนู เหมือนพูดอะไรออกไป มันจะสร้างความสำเร็จ แล้วก็เรียกเงินนะ เรียก สิ่งดีๆเข้ามามากมาย หรือถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะที่ขายสินค้า เหมือนคำพูดของเรา มันสร้างเสน่ห์ทำให้มีลูกค้านะมาซื้อสินค้าของเราสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นราศีที่กำลัง จะได้รับชัยชนะในสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณมุ่งทำมาตลอดทั้งปีนะคะ มันกำลังจะประสบความสำเร็จแล้ว หรืออย่างน้อยๆมันเริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น เริ่มที่จะลงตัวดีขึ้น หรือถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนที่หวังผลตอบแทน ก็เริ่มที่จะมีกำไร มีผลตอบแทนที่ดีนะให้กับคุณแล้วก็ได้นะคะ เหมือนสิ่งที่คุณได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ มันเริ่มที่จะออกดอกออกผลให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินรายได้หรือความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นแบบก้าวกระโดด เกิดขึ้นแบบเหนือความคาดหมาย จะได้รับความสำเร็จในแบบที่คุณไม่เคยได้มาก่อนนะคะ คนเราบางทีบทจะสำเร็จ บทจะยิ่งใหญ่ มันก็เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ดังนั้นอย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะคะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เราปรับเปลี่ยนมุมมองความคิด คิดในเชิงบวก ใช้ทัศนคติที่ดีในการนำทางชีวิต ก็จะทำให้คุณได้เจอโอกาสดีๆ เจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต บางทีแค่เรามีความคิดที่เปลี่ยนไป ก็เหมือนพลิกชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้นะคะ รวมถึงเป็นราศีที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลดีมากๆ ยิ่งถ้าชาวราศีธนู คิดดีทำดีกระทำแต่สิ่งที่ดีมาตลอดนะคะ อานิสงส์ผลบุญที่คุณได้กระทำมา ก็กำลังช่วยส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้า อุปสรรคปัญหามันกำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้น หรือศัตรูหมู่มารไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะคะนะก็จะชนะในทุกทิศทุกทาง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอวยพร ให้คำที่คุณร้องขอไปคำที่คุณอธิษฐานจิตไปเนี่ยมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ ช่วงนี้นะยิ่งมูยิ่งปังมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ แต่ว่ามูแล้วเราก็ต้องลงมือทำด้วย คือต้องทำแบบควบคู่กันไป ก็จะยิ่งส่งเสริมทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ เนี่ยดวงการเงินมั่งคั่งดีมากๆ เหมือนมีคนคอย support เรื่องเงินให้กับคุณอยู่ ถ้าไม่ช่วยเหลือเรื่องเงินก็อาจจะช่วยเหลือในเรื่องของการให้โอกาสนะคะ มันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ทำให้คุณเจริญเติบโตก้าวหน้าในงานมากขึ้น โอกาสในการสร้างเงินก้อนใหญ่ก้อนโตอะไรก็ได้ ซึ่งถ้ามีโอกาสที่ดีถูกหยิบยื่นเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นโอกาสเล็กๆนะคะ ก็อย่ามองข้าม เพราะอาจจะนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ในภายภาคหน้า แล้วก็ใครที่ให้โอกาสเราส่งเสริมเราทำให้เราเติบโต จงทำความดีตอบแทนกลับไปนะคะทำดีตอบแทนไปก็จะยิ่งทำให้คุณได้รับความรักความเมตตามากขึ้น แล้วก็ถ้าเรายิ่งมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ก็จะยิ่งทำให้เราเป็นที่รักที่เมตตาเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ แต่ก่อนจะหมดปีนะชาวราศีธนูอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างนะคะ คือมันมีงานหลายงานให้คุณต้องจัดการให้ต้องเคลียร์ แต่ก็ขอให้อดทนใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์ที่คุณมีนั่นแหละ สามารถเคลียร์งานที่มัน อีรุงตุงนางงานที่มันหนักหน่วงเพียงใด ขอให้ใช้สตินะคะ ใช้ความสามารถก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นนะงานสำเร็จได้ดั่งที่ใจคุณต้องการนะคะ ก็อย่ารนอย่ากลัว ถ้ามันมีงานเข้ามาเยอะ เราจัดลำดับความสำคัญของงานให้ดี งานไหนที่รีบ เราก็เอามาทำก่อนนะคะ งานไหนที่มันยังพอมีเวลาเราก็ทำทีหลังก็ได้ แล้วก็ถ้าเป็นงานที่ ที่มันเกี่ยวข้องกับพวกเอกสารเยอะๆ เอกสารการเงินหรือพวกสัญญาอะไรต่างๆ ต้องละเอียดรอบคอบนะคะทำเสร็จแล้วลองตรวจทานรอบนึงก่อนนะเพื่อ ป้องกันความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าส่งงานต่อไปแล้วนะคะ เกิดผิดพลาดมางานถูกตีกลับเนี่ยก็เสียเวลามาแก้ไขดีไม่ดีอาจจะเสียหายได้ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ คือสุขุมรอบคอบให้มากขึ้น โอเคแต่ว่างานมันเยอะ บางทีเราก็ต้องทำงานภายใต้ความกดดันต้องเร่งรีบทำให้ทันส่งตามเวลา แต่ว่าถ้ายิ่งรีบมันก็ยิ่งรนทำให้เราอาจจะขาดความรอบคอบได้นะคะ นะก็พยายามมีสติค่อยๆทำแล้วคุณก็จะสามารถทำงานต่างๆได้สำเร็จทันส่งตามเวลาอย่างแน่นอนนะก็เป็นสิ่งดีๆหรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะคะ ดวงความรักนะมาดูความรักกันบ้างสำหรับคนโสดนะคะ ดวงคนโสดช่วงนี้ความรักอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ เหมือนเราไปชอบใคร ชื่นชอบใคร เขาคนนั้นอาจจะยังดูเชิง อาจจะยังดูเล่นตัว หรือยังไม่แน่ใจก็ได้นะคะ เราก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะ อย่าเพิ่งไปเร่งรีบความสัมพันธ์ ค่อยๆคุย ค่อยๆศึกษานิสัยใจคอกันก่อนก็ได้นะคะ บางทีพอคุยคุยกันไปนานๆ เราอาจจะได้รู้ถึงนิสัยใจคอกันอย่างแท้จริงก็ได้ คือคุยกันแรกๆเนี่ยบางทีต่างคนต่างแสดงนิสัยด้านดีออกมา แต่พอคบกันไปนานๆเนี่ยก็อาจจะค่อยๆแสดงนิสัยในแง่ที่ไม่ดีออกมาทีเล็กทีละน้อย คือถ้าสามารถปรับปรุงแก้ไขกันได้ หรือยอมรับได้เนี่ยก็มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้อยู่เหมือนกัน แต่อย่างน้อยถ้ามันเป็นนิสัยที่ไม่สามารถที่จะไปกันได้ ก็มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจว่าจะไปต่อไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเรา แต่ว่าความรักก็อย่าใจร้อนค่อยเป็นค่อยไป มันจะเป็นผลดีมากกว่านะคะ หรือความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ความรักก็เรื่อยๆนะคะ อาจจะมีจืดชืดจืดจางไปบ้าง ด้วยคุณสองคน มุ่งมั่นกับการทำงาน อาจจะมีบางช่วงเวลาที่ละเลยการดูแลใส่ใจกันบ้าง ก็อาจจะมีงอนกันบ้างนะคะ เหมือนสัญญาที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่พอเอาเข้าจริงๆก็อาจจะทำไม่ได้ คือพยายามสัญญาในสิ่งที่สามารถทำได้ดีกว่า เพราะถ้าทำไม่ได้นี่อาจจะมีเรื่องให้ทะเลาะกันนะคะ หรือไม่นะคะเป็นช่วงที่คนมีคู่เนี่ยอาจจะต้องพยายามกระชับความรักความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นเพิ่มมากขึ้นถ้าไม่เข้าใจกันก็พยายามเคลียร์ใจกันให้เร็วที่สุดหรือถ้าไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็พยายามนะคะหาเวลาเจอกันบ้างคุยกันส่งข้อความให้กำลังใจกันอย่าห่างหายกันไปนานเดี๋ยวความรักอาจจะมีปัญหาได้มีความรักอย่างเดียวไม่ได้นะคะก็ต้องสามารถดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันแล้วก็ที่สำคัญเลยถ้าต่างคนต่างจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยขอให้ช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันเป็นกำลังใจให้กันไว้นะคะก็จะทำให้ความรักเติบโตก้าวหน้าแล้วก็มีความสุขมีอนาคตที่ดีร่วมกันได้นะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะคะฝากกดติดตามด้วยฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ